สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้าน คลิปนี้ก็มาพบพ้อกับดอลลาร์พารวย อโยหรือว่า อโย Channel ในคลิปนี้แอดจะพาพ่อแม่พี่น้องไปติดตามแนวทางของลาวพัฒนา ของงวดวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กัน เอาพ่อแม่พี่น้องกำลังจากที่ผ่านมา อ่าของ วันจันทร์ที่ผ่านมาก็เข้าหลายสำนักหลายอาจารย์พ่อแม่พี่น้อง เลขก็มาออกตัวเก่าพ่อแม่พี่น้อง ออกแล้วออกอีกเอากะ ตัวเลขตัวเบอร์ก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดได้พ่อแม่พี่น้องอิหยังก็เกิดขึ้นได้มันบ่แน่นอนครับผมก็ให้พิจารณาเอา แนวทาง แอดก็เป็นแค่สื่อกลางครับผมได้ ได้มากับมานำเสนอส่งต่อพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องได้ไปแล้วก็ให้พิจารณาเบิ่งครับผม การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพ่อแม่พี่น้อง การลงทุนนี่มีความเสี่ยงสูงทั้งนั้นครับผมให้พิจารณาให้ดีครับ เอาพ่อพี่น้องกับ ท่านใดที่ว่า คลิปก่อนนี่ หน้านี่นะว่าเห็นบ่เห็นตัวเลขจอมืดจอดำ แอดเข้าไปเบิ่งแล้วก็เห็นทุกทุกคลิปทุกอาจารย์พ่อพี่น้องแอดมัดรวม ทุกเซียนทุกสำนักทุกอาจารย์แอดนี่มัดรวมกันเลยครับผมสำหรับลาวพัฒนา มีอยู่สิบกว่าอาจารย์พ่อพี่น้องก็ให้เบิ่งให้จบดูให้จบจะเลื่อนผ่านครับผมถ้าเลื่อน หาแต่ตัวเลขพ่อแม่พี่น้องจะพลาดครับต้องดูให้จบคลิปเพราะว่า แอดมัดรวมไปเลยในคลิปเดียวอ่าสิบกว่าสำนักสิบกว่าอาจารย์สำหรับลาวพัฒนาเอาก่อนอื่นก็มาดูคำเตือนก่อนพ่อแม่พี่น้องคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดบ่แม่น บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นครับผมสนับสนุนแต่สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น เอาเห็นแล้วกลับเอาไปพิจารณาเบิงชอบจังจัดคัดกระเลื่อนผ่านพ่อพี่น้องทุกสูตรทุกแนวทางเป็น เพียง ตัวเลขหรือว่า เอาไปเปรียบเทียบกับสำนักอื่นๆหรือว่าเอาไปเปรียบในการตัดสินใจ เสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งก็เป็นก็ได้พ่อพี่น้องเอาครับผมอันนี้ก็เป็นลาวพัฒนาครับผม ของงวดวันที่สี่ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้ากันเอามาเบิ่งสำนักแรกว่าเพิ่นให้ตัวใดแน่ เอามาเบิ่งสำนักแรกก่อนครับผมจะ อย่าลืมเด้อพ่อพี่น้องอย่ากดข้ามหรือว่าเลื่อนหาตัวเลขพ่อแม่พี่น้องจะพลาดเพราะว่าแอดมัดร่วมกันในคลิปเดียวนี่สิบกว่าสำนักสิบกว่าอาจารย์ก็เบิ่งให้จบไปเลยครับผมแล้วก็แคปหน้าจอเอาเพราะว่าแอดจะไปแบบเร็วๆ เอ่อเวลาแอด เอาอาจารย์ท่านใดมาอ่านพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งบ้านก็หยุดหน้าจอหรือว่าแคปเอาเด้อครับผมเอามาเบิ่งสำนักแรกของอาจารย์โยเลยพ่อแม่พี่น้องอาจารย์โยเขามาหลายงวดติดครับผมสำหรับลาวพัฒนา ว่าจะเป็นสายด่วนเออหรือว่าชุดเต็มชุดด่วนเพิ่นครับผมของอาจารย์โยนี่ก็ เดินดีมาหลายงวดที่แล้วครับ เอามาเบิ่งว่างวดวันที่สี่นี่เพิ่นเจ็ด วันที่สี่นี่ได้ตัวใดมาฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่อง อันนี้ก็เป็นงวดเก่าครับผมงวดวันที่ยี่สิบหกของเพิ่นกับเข่าที่ สามสองสองสาม ลาวพัฒนาอาจารย์โย มาเบิ่งวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดกับเข่าที่เก้าสามสามเก้าเพราะว่าเลขมันออกตัวเก่า เออเลขออกสามเก้าเก้าสามอ่าสองงวดติดเลยสำหรับอ่าลาวพัฒนา แต่ก็มาเบิ่งวันที่สามสิบ อ่าเพิ่นให้เก้าเม็ดเดียวเก้าสามก็เข้าที่สามเก้า เต็มเต็มเอา แล้วก็งวดวันที่สอง หลุดไป วันที่สองนี่หลุดไป แนวทาง มีเข้ามีหลุดพ่อแม่พี่น้องครับพิจารณาให้ดี เพราะว่าแนวทาง มันเดินดีมากกับมีหลุด หลุดแล้วก็ตามต่ออย่าเป๋ออย่าผาดพ่อแม่พี่น้อง ถ้าหลุดแล้วอย่าทิมให้ตามต่อ เพราะว่าแนวทางเพิ่นกับเดินมาดีกับมีหลุดบังเป็นธรรมดาทุกอาจารย์ทุกเซียนบ่แม่น บ่แม่นมีแต่สำนักเดียวพ่อแม่พี่น้อง อ่าทุกอาจารย์ทุกเซียนทุกสำนักสูตรเพิ่นนี่ถ้าเดินดีติดติดติดกันนะ ต้องมีหลุดครับผมหลุดแล้วก็ยิ่งอย่าเปิดอย่าผาดให้ติดตามเอาไว้อย่างเช่นของอาจารย์โยนี่เดินดีมาหลายงวดติดแล้วเพิ่นก็มีมาหลุดงวดวันที่สองเอาวันที่สี่ก็ได้มาแล้วครับผมสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์โย เพิ่นให้วิ่งรูดสี่กับหนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่แปด หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก อ่า แล้วก็สี่ตัวเพิ่นจำให้หนึ่งสี่ สี่สอง สี่สี่ สี่สาม สี่สี่สอง สี่สี่สาม สี่แปด สี่สี่ แล้วก็สามตัวเพิ่นตัดให้ก็มีแปดสี่สี่นำครับผมเอา วันพุธที่สี่ กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเอามาดู สำนักต่อมาครับผม สำนักต่อมากับเป็นของปูรวยพ่อพี่น้องปูรวยเพิ่นให้วันที่สองที่ผ่านมาครับ ครับ อ่า หลุดไปครับผมวันที่สองของปู่รวย เอามาเบิ่งของงวดใหม่ครับผมงวดของวันที่ อ่าสี่ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าของปู่รวย วิ่งรูดห้ากับเจ็ด สองห้า สามห้า สี่ห้า ห้าห้า และหกห้า สองเจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด และหกเจ็ด สี่ตัวมันจำให้สองเจ็ด สอง สองห้า สี่ห้า สองห้า ห้าสองห้า เจ็ดสองห้าผมพี่น้องเอาครับผมชอบกระจัดคัดกระเลื่อนผ่าน หรือว่าแคปหน้าจอเอาเอาไปพิจารณาเบิงเอาไปเทียบกับสำนักอื่นๆก็ได้พ่อพี่น้องครับเบิงให้จบคลิปเด้อครับผมมัดรวมเพราะว่า มีหลายสำนักหลายอาจารย์ในคลิปเดียวกันมัดรวมไปเลยมีอยู่สิบกว่าสำนัก เอามาเบิงของสำนักต่อมาก็คือปู่ศรีวิ่งรูดงวดที่แล้วเพิ่นให้หกกับสี่ก็รูดไปครับผมของปู่ศรี นี่แหละครับผมแนวทางเดินดีเพิ่นก็มีรุดแน่ครับผมเขา มีรุดบังเป็นธรรมดาแนวทางสูตรพ่อแม่พี่น้องอันนี้แนวทางของสูตรเด้อครับผมไม่เป็นเลขฝันเลข อันนี้เป็นเป็นเลขคำนวณเลขสูตรพ่อแม่พี่น้องเดินดีมาก ตลอดแล้วก็มามีรุดครับผมเป็นของธรรมดาเอาวันที่สี่นี่ปูปูสีเพิ่นให้วิ่งรูดเก่ากำหนึ่ง สองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้า สองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่ง อ่าสี่ตัวเพิ่นจับให้ก็มีห้าเก้าสี่เก้าสี่เก้าสองเก้า เก้าสองเก้า เก้าสี่เก้าคนพี่น้องเอาครับผมกะ แคปหน้าจอไว้เอาไปพิจารณาเบิง เอามาตามสำนักต่อมาพ่อพี่น้องสำนักต่อมา อ่าลาวพัฒนา อ่า ของปูไข่พ่อพี่น้องปูไข่เพิ่นก็ให้วิ่งสองกับสาม อ่าการลุดไปครับผมสำหรับลาวพัฒนา ครับ แล้วก็ ของปูไข่พ่อพี่น้อง เอามาเบิ่งของลาวพัฒนาของปูไข่ สำหรับวันที่สองเพิ่นก็ลุดไปพ่อพี่น้องเอามาเบิ่งของงวดใหม่ ลาวพัฒนาของปูไข่ ของงวดใหม่วันที่สี่เพิ่นให้วิ่งรูดสองกับสามมีสองสองสองสามสองสี่สองห้าสองหก สามสองสามสามสามสี่สามห้าและสามหก สี่ตัวเพิ่นจำให้มีสองสามสามสี่สามสามสี่สองสามสี่สอง และสามสามสี่อันนี้เป็นแนวทางของปูไข่พ่อพี่น้องเอาครับผม เอามาตามสำนักต่อมาครับผมสำนักต่อมากับ อ่า สำนักต่อมา ของปูลิงดำพ่อพี่น้องของปูลิงดำเพิ่นให้วิ่งเจ็ดกับแปดกับมาที่อ่าเจ็ดศูนย์ และก็แตกบนล่างครับผมแตกบนล่างของปูไข่ เอาพ่อพี่น้องแปดศูนย์ก็มีเข้าที่เจ็ดศูนย์อีก มาเบิ่งของ อ่างวดใหม่ครับผมงวดใหม่ของปูลิงดำเพิ่นให้วิ่งแปดกับเก้านี่แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสาม เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม สี่ตัวมีแปดสอง เก้าสอง แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่ง สองเก้าสองเอาพ่อพี่น้องอันนี้ครับเป็นแนวทางของ อ่าปู่ลิงดำ แล้วก็มาตามสำนักต่อมา สำนักต่อมานี่เป็นของอแม่นม อแม่นมเพิ่นให้วิ่งหากับสามกับเข้าที่ห้าแปดแปดห้าของอแม่นมเอามาเบิ่งของงวดใหม่ครับผมงวดใหม่ของงวดวันที่สี่ อ่ากุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อ่าของอแม่นมนี่วิ่งรูดสามกับห้าเลขวินมีสามมีสามมีห้าและมีสาม สามสามห้าห้าสามสาม ห้าสามสี่ สามห้าห้าสามสามสามแล้วก็ สองตัว จับให้ที่สามห้าสามสามสามสี่และสามสองลองห้าห้าและห้าสี่ อ่ากันอ่ากันอีกคือสองสี่ครับผมเอาผมมีพี่น้องกะ พิจารณาเบิงสอบกระจัดขัดกระเลื่อนผ่านทุกสุดทุกแนวทางทุกตัวเลขตัวเบอร์นี้มีสิทธิ์เข้าเข้ามีสิทธิ์หลุดนะพ่อแม่พี่น้องเอามาเบิ่งของอาจารย์เจี๊ยบสำนักต่อมากับอาจารย์เจี๊ยบให้วิ่งรูด สี่กับเก้าผลรางวัลออกเจ็ดศูนย์แปดห้า ตัดรุดไปครับผมมาเบิ่งงวดใหม่งวดวันที่สี่ อ่ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ออเจี๊ยบวิ่งรูดหกกับแปดเลขวินมีแปดมีเจ็ดมีหกมีแปดและมีห้า แปดหกเจ็ดเจ็ดหกแปดหกแปดห้า เจ็ดแปดเก้า หกเจ็ดหกแปดแปดห้าหกห้าแปดเก้าลองไปที่เจ็ดแปดเจ็ดห้าแปดเจ็ดและแปดหกเอาอันนี้ก็เป็นแนวทางของ ลาวพัฒนาอาจารย์เจี๊ยบ เอามาเบิ่งของสำนักต่อมาครับผมสำนักต่อมาคือปู่ลับลับ ปู่ลับลับนี่ในงวดวันที่สองเพิ่นให้วิ่งสี่กับหกอ่ะหลุดไปเอาผมพี่น้องกะ แนวทางมีเข้ามีหลุดใด มาเบิ่งของงวดวันที่สี่นะ ของงวดวันที่สี่ปู่ลับลับให้วิ่งรูดเลขวินมีศูนย์มีหนึ่งมีสี่มีแปดและมีหก ศูนย์สี่สองศูนย์สี่หนึ่ง หนึ่งสี่แปด สี่แปดหก สี่หนึ่งสี่แปดแปดหก และสี่หกลองไปที่หนึ่งแปดหนึ่งหก ศูนย์หนึ่งและศูนย์สี่เอาอันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่ลับๆของพี่น้องเอามาตามสำนักต่อมากะ อาจารย์พัด ในงวดวันที่ สองที่ผ่านมาเพิ่นให้วิ่งเก้ากับสี่ หลุดไปครับผมสำหรับแนวทางของอาจารย์พัด มาเบิ่งของงวดวันที่ ที่สี่ งวดใหม่งวดวันที่สี่ พุธที่สี่กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าอาจารย์พัดวิ่งรูดแปดกับเจ็ด เลขวินมีศูนย์มีสามมีแปดมีเจ็ดและมีเก้า ศูนย์แปดสาม สามแปดเจ็ด แปดเจ็ดเก้า แปดสาม แปดเจ็ด เจ็ดเก้าและแปดเก้าลองไปที่สามเจ็ด สามเก้า ศูนย์สามและศูนย์แปดนะอันนี้ก็เป็นแนวทางของอาจารย์พัด ชอบก็จัดขัดก็เลื่อนผ่านหาผมพี่น้องมันตามสำนักต่อมากอะ อ่าลาวพัฒนาอาจารย์แม่ วิ่งรูดหนึ่งเม็ดเดียวงวดที่ผ่านมากอะ อ่ารุดไปครับผมสำหรับอาจารย์แม่ เอามาเบิ่งของงวดไอ วันที่สี่กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าออแม่วิ่งรูดศูนย์กับเก้า เลขวินมีหกมีศูนย์มีเก้าและมีแปด หกศูนย์เก้า ศูนย์เก้าแปด หนึ่งศูนย์เก้า หกเก้าแปด ศูนย์เก้า เก้าแปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปดลองไปที่หกศูนย์ หกเก้าและหกแปดเอา ชอบก็จัดขัดก็เลื่อนผ่านครับผมทุกสูตรทุกแนวทาง ตามจริงเนี่ยก็เดินดีทุกอาจารย์เลยพ่อแม่พี่น้องเอาก็มีเขามีรุ่นนำแล้วก็มาตามสำนักต่อมาก็คือปู่แสวง งวดของวันที่สองที่ผ่านมาปู่เพิ่นให้วิ่งสองกับเจ็ดก็เข้าที่เจ็ดศูนย์เต็มเต็มเอา เข้าเจ็ดศูนย์เต็มเต็ม มาเบิ่งของงวดใหม่ครับผมงวดของวันที่สี่กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าวิ่งรูดเจ็ดกับหกเลขวินมีสี่มีห้ามีเจ็ดมีหกและมีเก้า สี่เจ็ดห้า ห้าเจ็ดหก เจ็ดหกเก้า เจ็ดหกแปด เจ็ดห้า เจ็ดหก หกเก้า เจ็ดเก้าและเจ็ดแปด ลองไปที่ห้าหก ห้าเก้า สี่ห้า สี่เจ็ดและแปดหกอันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่แสวงสามตัวแตกสี่ตัวแตก เข้ามาแล้วครับผมจะเพื่อจะพลาดแนวทางของปู่แสวง เอามาตามสำนักต่อมาก็คือ อ่า แม่ชี ลาวพัฒนาอแม่ชีอแม่ชีนี่เป็นให้วิ่งรูดสามกับแปดก็มาที่แปด ออกที่แปดห้าห้าแปดนะงวดใหม่มาดูงวดใหม่กัน สำหรับแนวทางของอแม่ชี วันที่สี่กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าอแม่ชีวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งเลขวินมีสามมีศูนย์มีหนึ่งและมีสาม สามศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งสาม ศูนย์หนึ่งสอง เก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งสอง ศูนย์เก้า สามสามและสามศูนย์ ลองไปที่เก้าหนึ่ง สามสองและสามสี่อันนี้ก็เป็นแนวทางของอแม่ชีเอาผมมีพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เอาไปพิจารณาเบิ่งชอบตัวใดมักตัวใดจังจัดครับผมเอา สุดท้ายนี้แอดก็ต้องขออนุญาตออกก่อนครับผม เอาสุดท้ายนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณขอบคุณทุกเซียนทุกสำนักทุกอาจารย์ครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับทางช่อง ลาพารวยอโยสแนล ได้นำเสนอส่งต่อเพื่อนพี่น้องให้ก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆเอาสุดท้ายนี้อ่าที่แอดพูดจาหรือว่าอ่า พูดผิดพูดถูกพูดจาบ่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่โอกาสนี้ด้วยพ่อแม่พี่น้องหรือว่า อ่าขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืนครับผมอย่าเจ็บอย่าจนร่ำร่ำรวยๆกันทุกทุกท่านครับผมสำหรับคลิปนี้ เอาไปพบพ้อกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ